อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะบางทีเราอาจไปได้ไกลมากกว่าเดิม เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวัน ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี และเป็นคนดี เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เราเป็น ใช้ในสิ่งที่เรามี และทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ครับ ซั้นเมื่อวานมันแย่ ปล่อยมันทิ้งไปครับ มื้อนี้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆ และอย่าทำลายสิ่งดีๆในวันนี้ โดยการคิดถึงเรื่องแย่ๆของเมื่อวาน เพราะมันบ่สำคัญดอกครับว่าเมื่อวานเราผ่านอิหยังมา สำคัญอยู่ที่ว่ามื้อนี้เราจะก้าวเดินต่อไปจั่งใด ของขวัญที่พิเศษที่สุดของทุกๆเช้าของวันใหม่ คือการที่เรายังมีลมหายใจ และได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวัน อย่างมีความหมายครับ บ่มีคำว่าสายให้กับการเริ่มต้นสิ่งดีๆสำหรับเจ้าของ บ่ว่าจะเรื่องรัก เขาบ่รักก็ปล่อยเขาไปครับ อย่าไปคิดถึงเขาหันมารักเจ้าของนี่ เพราะการเริ่มต้นมันดีกว่า การมาซ่อมแซมความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว การเริ่มต้นงานใหม่ ก้าวออกจาก safe zone เดิมๆ อย่าได้กลัวครับที่จะเริ่มใหม่ อย่าแคร์สายตาไผ ตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของเจ้าของ ขอให้เรากล้าเริ่มต้นใหม่ แม้ว่ามันบ่ได้ดีที่สุด แต่มันย่อมดีกว่าหยุดอยู่ที่เดิมแน่นอนครับ
ปัญญามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่จั่งใด สมมุติว่า อ่า เริ่มต้นใหม่ในเรื่องความรัก
ความรักเหรอ
ใช่
ซั้นเขาทิ้งเราไปแล้วก็ควรจะเริ่มต้นใหม่มากกว่า ว่าซั้นเราหยุดอยู่ที่เดิม มันจะบ่มีประโยชน์หยัง มันจะบ่มีการก้าวหน้าอิหยังเลย ข้อดีของการเริ่มต้นใหม่คือ เราอาจจะเจอคนที่ถูกใจกว่าคนเก่า ได้ความสุขมากขึ้นกว่าตอนเก่าก็มีก็ได้ พอเราจะไปทำอันนู้นอันนั้น อย่างเช่นแบบ พอเพื่อนชวนไปวิ่งนำกันก็แบบบ่เอา บ่เป็นหยังดอก วันนี้อยากอยู่คนเดียว แบบนี้ครับ ว่าเราเราโดนเขาทิ้งใช่ไหมครับ เราก็จะเสียใจ เพราะว่าเรายังติดอยู่กับเขา แต่ซั้นเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่แล้ว พอเพื่อนชวนไปวิ่ง ไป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  เดี๋ยวไปกับแฟนนำเด้อแบบนี้ครับ เขาก็จะแบบมีความสุข ร่าเริง อันนี้คือความคิดของเด็กอายุแปดปี โอ้ ลืมลืมเริ่มต้นชีวิตใหม่ สันมีคนที่เขาทำบ่ดี แล้วเขาอยากจะปรับตัวใหม่เป็นชีวิตใหม่ อันนี้ปัญญาสับสนับสนุนครับ เพราะสันเฮายังเป็นแบบคนที่แบบชอบทำบ่ดีแกล้งคนนี่ มันบ่ดีครับ มันบ่มีประโยชน์หยังเลย แล้วเฮาจะบ่มีเพื่อนครับบ่มีหยังเล่นเลย อย่างเช่นเด็กแบบปัญญาไปทำบ่ดีไปผลักเพื่อนปากแตกหยังพวกเนี้ย จะบ่มีไผเล่นนำครับ อืมการจะเริ่มต้นใหม่จากคนที่จะเรียกว่าเกเรแล้วกันง่ายดี กะ กะควรจะให้โอกาสเขาครับ พอเฮาให้ให้โอกาสเขา แล้วเขาทำได้ เขาก็จะมีเพื่อนครับ บางคนคิดว่าทำบ่ดีแล้ว เออบ่มีวันแก้ตัวได้อะแบบนี้บ่แม่นเด้อครับ เพราะว่าก็ต้องมีแก้ได้ เหมือน เหมือนคัดไทยนั่นล่ะครับ คัดไทยพอเขียนเฮาผิด เฮาสามารถเริ่มต้นใหม่เขียนแก้ใหม่ได้ครับ แบบนั้นเลยครับ น้องปัญญาอยากสนับสนุนให้คนที่คิดว่า เขาอะเอ็ดแบบเกเรแบบว่าบ่มีทางจะเป็นคนดีได้ ปัญญาขอสนับสนุนให้เขาเป็นคนดีได้ครับ เพราะว่ามันต้องเริ่มต้นใหม่ได้ครับ ให้คนที่เขาเป็นคนดีอยู่แล้วให้โอกาสคนที่อืมอยากจะกลายเป็นคนดีเหมือนทุกคนครับ อยากให้มีเพื่อนเล่น อยากให้เป็นคนดี สังคมจะได้ดีขึ้นครับ สู้ๆนะครับน้องปัญญาขอตัวลาไปก่อน